คุยกันหลังอ่านกับมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกซึ่งในตอนนี้มีเรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยฮะ โดยที่เรื่องราวแรกที่มันน่าสนใจนี่คือการวางยาเวกพังซึ่งนั่นก็เพราะเวกพังเขานั้นคิดมาตลอดนะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ที่คุมะหรือว่าร่างคนคุมะที่มีหน้าตาเหมือนเขาและเป็นแปซิฟิต้าที่ได้รับคำสั่งจากรัฐบาลโลกและในตอนนั้นพวกคุมะเนี่ยถูกสั่งให้จัดการบอนนี่ที่เป็นโจรสลัดเลือกเป็นลูกสาวขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นมันจะเป็นภาพเหตุการณ์ที่มันโหดร้ายและหดหู่ขนาดไหนเวกพังก็เลยตัดสินใจนะว่าเขาเนี่ยจะตั้งโปรแกรมเอาไว้นะว่าอย่างไงก็ตามคนที่มีอำนาจในการสั่งการสูงสุดนั่นคือบอนนี่ที่เป็นลูกสาวของคุมะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นต่อให้พวกห้าผู้เฒ่าที่มีอำนาจในการสั่งการสูงสุดจะสั่งให้พวกคุมะนั้นฆ่าบอนนี่ก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุมะนั้นจะต้องไม่ฆ่าลูกตัวเองแล้วก็เหตุการณ์แบบนั้นมันจะต้องไม่เกิดขึ้นเป็นอันขาดเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าในตอนนี้เหล่าเปซิฟิต้าเนี่ยได้กลับมาอยู่ฝ่ายหมวกฟางแล้วก็ต่อสู้รัฐบาลโลกเรียบร้อยแล้วซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เหล่าเปซิฟิต้าเนี่ยมันจะยังคงเป็นอาวุธของรัฐบาลโลกต่อไปได้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนั่นคือในตอนที่ซันจิเขานั้นได้เข้ามาป้องกันการโจมตีของคิซารุจนมันทำให้การโจมตีพวกนั้นไม่โดนบอนนี่แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังโดนลำแสงคิซารุนั้นโจมตีใส่มันก็เลยเหมือนกับว่าจากเนื้อหาในปัจจุบันมันจะเป็นการยืนยันหรือเปล่านะว่าในตอนที่ซันจิเขานั้นยังไม่สามารถชนะโพเลตได้ในตอนนี้แต่ว่าการที่ซันจิเขานั้นโดนโจมตีแล้วก็ดูไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรขนาดนั้นเนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าซันจิเขานั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากขึ้นและนั่นก็เลยน่าสนใจนะว่าซันจิต่อให้เขานั้นจะถูกโจมตีก็ตามแต่ว่าเขาก็น่าจะมีความสามารถในการรับมือกับโพเลตได้แล้วนะฮะ และในตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวสำคัญที่คือลูฟี่เนี่ยเขานั้นเติมพลังเต็มที่แล้วกลับมาในร่างนิกาเทพแห่งดวงอาทิตย์และร่างเกียร์ห้าซึ่งมันทำให้บอนนี่ได้รับรู้นะลูฟี่เนี่ยเขานั้นคือเทพนิกาที่เธอและก็คุมะนั้นเฝ้ารอคอยมาตลอด ซึ่งการที่ในที่สุดคุมะกับบอนนี่นั้นได้เจอกับนิกาเนี่ยมันจะมีเรื่องราวอะไรสำคัญเกิดขึ้นหลังจากนี้หรือไม่ เพราะว่าเรื่องแรกนี่คือในตอนที่หุ่นโบราณเนี่ยมันก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งซึ่งหลายคนก็รอลุ้นกันว่าหุ่นโบราณเนี่ยมันจะตื่นขึ้นมาในตอนไหนและก็มีพลังแบบไหนนะฮะส่วนเรื่องที่สองนั่นคือสายเลือดคุมะที่เขานั้นคือคนที่ไม่สายเลือดบัคคาเนียแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าบัคคาเนียเนี่ยมันจะมีพลังหรือความสามารถอะไรที่ซ่อนไว้ในสายเลือดและก็เรื่องที่สามนั่นคือบอนนี่ในตอนนี้เธอนั้นได้รู้แล้วนะว่าลูฟี่เนี่ยคือเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกาแล้วก็ได้รู้แล้วนะว่าเทพนิกาเขานั้นมีความสามารถและก็พลังแบบไหน เพราะฉะนั้นการที่บอนนี่นั้นมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างอนาคตที่ทำให้เธอนั้นสามารถเลียนแบบพลังนิกาได้เนี่ยหลังจากนี้นั้นจะทำให้บอนนี่เธอนั้นสามารถเลียนแบบพลังนิกาของลูฟี่ได้เหมือนขนาดไหนโดยที่เรื่องราวพวกนี้ก็จะเป็นหนึ่งเรื่องราวที่น่าลุ้นนะฮะว่าหลังจากนี้บอนนี่เนี่ยจะสามารถกลายร่างเป็นนิกาได้คล้ายกับลูฟี่หรือเปล่า แล้วก็มาที่เรื่องสุดท้ายที่เป็นเรื่องราวที่พีคที่สุดซึ่งนั่นก็คือคนปริศนาที่มาที่นี่นั่นก็คือคนยักษ์ดอลลี่และก็โบกี้ที่พวกเขานั้นปรากฏตัวออกมาและก็ฟันเรือรบพร้อมกับพูดนะว่าพวกเขาเนี่ยมารับหมวกฟางและแถมพวกเขายังรู้อีกด้วยนะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นคือเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกาเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าคิดและก็น่าสนใจนะว่า การที่คนอย่างดอลลี่และกับโบกี้เนี่ยพวกเขานั้นรู้นะว่าลูฟี่นั้นเป็นเทพนิกะและถึงขั้นที่พวกเขานั้นมารับลูฟี่ด้วยตัวเองเนี่ยเรื่องราวพวกนี้นะจะเป็นการปูเรื่องราวไปสู่เอลบาฟและก็เปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับเทพดวงอาทิตย์นิกะหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมาลองลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับมังงะวันพีชในตอนล่าสุดซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ